สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ พบกับครูเบญอีกเช่นเคยนะคะ ที่เพจนายหน้าอสังหามือใหม่เรียนรู้ง่ายๆกับครูเบญนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะเช็คเสียงเช็คเสียงนะคะโอเค เสียงใช้ได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วขอหัวใจมารัวๆนะคะภาพชัดเสียงชัดยังไงบอกครูเบญได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ วันนี้มาพบกับหัวข้อนะคะ หัวข้อที่ บอกได้เลยว่าตอบปัญหาให้กับมือใหม่นะคะมือใหม่นี่อยากรู้มากนะคะว่า อะไรแบบไหนยังไงนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงครูเบญชัดไหมคะถ้าได้ยินชัดรบกวนบอกว่าได้ยินชัดนะคะสัญญาณชัดหรือเปล่า โอเคนะคะ เอ้า สัญญาณดีไหมคะสัญญาณดีไหมคะทำไมของครูเบญบอกว่าภาพถูกตัดขัดจังหวะ โอเคนะคะ ถ้า ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคิดว่าภาพชัดเสียงชัดเพราะว่าเช็คใน iPad แล้วนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะหัวข้อวันนี้เนาะสิ่งที่ครูเบญอยากจะมาแบ่งปันนะคะเพราะว่าเป็นคำถามของมือใหม่หลายๆคนเลยนะคะที่ inbox เข้ามาถามในเพจนะคะว่าเนี่ยครูเบญเป็นมือใหม่มากๆเลยนะคะมือใหม่มากจนกระทั่งที่แบบว่า ไม่รู้จริงๆว่าอาชีพนายหน้าอสังหาเนี่ยทำยังไงนะเขาทำกันแบบไหนนะคะแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยพอลงมือทำจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมาะกับตัวเองไหมนะคะ มันเหมาะกับตัวเองไหมแบบ ไม่รู้ ว่ามันจะใช่ตัวเองไหมแบบนี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่รู้ว่าอยากได้กับอาชีพนายหน้าอสังหาคือรู้ว่าอยากได้รายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับว่าย้อนแย้งนะคะรู้ว่าไม่รู้ว่าจะทำนายหน้าอสังหาได้ไหมแต่รู้ว่าอยากได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจากนายหน้าอสังหานะคะเนาะ แล้วก็จะทำได้จริงไหมมันยากไหมมันยากแค่ไหนนะคะเนาะวันนี้ครูเบญก็จะมาตอบคำถามให้นะคะถือว่าเป็นคำถามที่ ตอบโจทย์ให้กับนายหน้ามือใหม่หลายๆคนนะคะเพราะว่าถือว่าวันนี้เป็นวันที่มาตอบคำถามเหล่านี้แล้วกันนะคะ ใครเป็นนายหน้ามือใหม่ขอหัวใจมารัวๆนะคะหรือยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคนที่มาฟังย้อนหลังด้วยนะคะ โอเค เริ่มต้นที่คำถามที่แบบเบสิกมากๆที่ได้ยินบ่อยมากๆมือใหม่เลยค่ะครูเบญไม่รู้ว่าจะ อาชีพนายหน้าอสังหาเนี่ยทำยังไงนะคะครูเบญจะบอกคร่าวๆนะคะอาชีพนายหน้าอสังหาเนี่ยคือเราเป็นตัวกลางถูกต้องไหมคะเราไม่ได้มีทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะ ไม่ได้มีทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะบางหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามีคนเข้าใจนะคะว่าเฮ้ยเราต้องไปซื้ออสังหาแล้วค่อยมาปล่อยเช่า หรือว่าขายทรัพย์ตัวเองแบบนี้หรือเปล่าเราต้องลงทุนก่อนไหมนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะถ้าการที่เราต้องไปซื้อทรัพย์แล้วมาปล่อยเช่าหรือว่าซื้อทรัพย์แล้วมาขายเพื่อเก็งกำไรแบบนั้นเรียกว่านักลงทุน นะคะแต่การที่เราเป็นนายหน้าอสังหาหรือว่าอาชีพนายหน้าอสังหาเราคือตัวกลางนะคะตัวกลาง เวลาทำงานจริงเนี่ยในการที่เราไปหาเจ้าของทรัพย์นะคะเราไปหาเจ้าของทรัพย์เองนะคะติดต่อเจ้าของทรัพย์เพื่อประสานงานว่าเราจะเป็นคนหาลูกค้าให้นะคะ หลังจากนั้นหน้าที่ของเราต่อมาเมื่อเราได้ทรัพย์แล้วเราก็ไปลงการตลาดนะคะเพื่อที่จะหาลูกค้ามาให้เจ้าของนะคะพาลูกค้ามาเจอเจ้าของพาลูกค้ามาเจอทรัพย์นะคะแล้วก็ปิดการขายเราถึงได้ค่าคอมมิชชั่น นะคะเนี่ยอันนี้คือ process แบบ ภาพรวมเลยนะคะ <laughs> แบบภาพรวมแบบ สั้นมากนะคะคือมีหน้าที่ แบบนี้นะคะนายหน้าอสังหาเนาะ ทีนี้ คำถามคือ แล้วเขาทำกันแบบไหนนะคะครูเบญจะให้1เทคนิคนะคะ ให้1เทคนิคสำคัญ แบบฟรีๆเลยนะคะหน้าเพจ ครูเบญจะ บอกนักเรียนที่มาเรียนกับครูเบญเสมอนะคะว่า วิธีการที่ นายหน้ามือใหม่จะทำนายหน้าอสังหา ได้ง่ายแล้วก็เกิดผลลัพธ์ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เนี่ยนะคะก็คือว่า เรื่องแรกเรื่องนี้ ให้หนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็คือ คุณทำในพื้นที่ทำเลที่ ใกล้กับคุณหรือพื้นที่ทำเลที่คุณอยู่ นะคะเริ่มต้นจากพื้นที่ของคุณนั่นแหละนะคะเนาะ อย่างที่บอกพอเรารู้แล้วว่าเราจะทำพื้นที่ตรงนั้นนะคะตรงที่เราแบบว่าเชี่ยวชาญนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ไปเลยหาทรัพย์ในพื้นที่แค่ของตัวเองโฟกัสแค่ของตัวเองก่อนนะคะเนาะแล้วเราก็รู้ลึกรู้จริงในพื้นที่ของเรานะคะรู้ลึกรู้จริงในพื้นที่ของเรา หลังจากนั้นการที่เรารู้ลึกรู้จริงในพื้นที่ของเราเนี่ยมันจะเป็นการสร้างโอกาสแล้วก็จะเป็นจุดแข็งของเรานะคะที่เราสามารถที่จะปิดการขายกับลูกค้าได้เร็วนะคะเพราะว่าเราสามารถบอกได้เลยบอกกับลูกค้าด้วยความมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลเราแน่นนะคะเราข้อมูลเราแน่นเรารู้ว่า ถ้าซื้อบ้านนะ ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมในพื้นที่นี้ คุณซื้อตารางวาเนี่ย50ตารางวาเนี่ยคุณได้ราคาเนี้ยถือว่าถูกมากแบบเนี้ยคุณสามารถบอกลูกค้าได้เลยว่าอันไหนถูกอันไหนแพงหรือคุณสามารถบอกข้อดีของทำเลพื้นที่นี้ว่ามันดีกับลูกค้ายังไงได้บ้างถ้าคุณซื้อที่นี่มันดีมากเดี๋ยวขึ้นทางด่วนเดี๋ยวรถไฟฟ้ามาหรืออะไรจะเกิดขึ้นเมื่อลูกค้าซื้อนะคะที่เป็นเรื่องที่ดีต่อเขาแบบนี้นะคะเนาะ คือตรงเนี้ย นะคะคือจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะที่นายหน้าอสังหา ที่เริ่มต้นเนี่ยควรจะมีโดยเฉพาะถ้าคุณตั้งใจที่จะทำนายหน้าอสังหาอิสระนะคะ โดยเฉพาะการที่คุณตั้งใจทำนายหน้าอสังหาอิสระคำว่าทำนายหน้าอสังหาอิสระเนี่ย หมายความว่าคุณทำด้วยตัวคุณเองนะไม่ได้ขึ้นตรงกับบริษัท แบบนี้นะคะ มันจะยิ่งส่งเสริมให้คุณแบบทำได้เร็วนะคะเนาะโอเคไหมคะเนี่ยเขาทำกันแบบไหนเขาทำกันแบบนี้แหละค่ะนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณแบบว่า เป็นมือใหม่แล้วก็แบบเพิ่งเริ่มต้นทำใครมาฝากทรัพย์ก็ดีใจไปหมดนะคะรับไปหมดรามอินทราก็รับศรีนครินทร์ก็รับชลบุรีก็รับภูเก็ตก็รับลำปางก็รับเชียงใหม่ก็รับไปหมดนะคะรับทรัพย์โดยที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่า ทรัพย์ที่คุณรับมานั้นอ่ะ มันเป็นทรัพย์เกรด A หรือเปล่ามันเป็นทรัพย์คุณภาพไหม คุณรู้หรือเปล่าว่าสมมติว่ามีคนฝากทรัพย์ที่เชียงใหม่มาขายแบบนี้คุณไม่เคยไปเชียงใหม่สักครั้งเลยแบบนี้นะคะแล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าพื้นที่ตรงนั้น ซื้อขายกันเท่าไหร่อ่ะคุณอาจจะเช็คตรง อินเทอร์เน็ตได้บ้างนะคะแต่แบบว่าจริงๆแล้วที่เขาซื้อขายกันจริงๆอ่ะเท่าไหร่ยังไงคุณแบบไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินทางการแบบอะไรแบบนี้คือแบบมันไม่เหมือนกับพื้นที่ที่คุณอยู่แล้วแบบคุณรู้จริงอะค่ะนะแล้วแบบว่าการที่คุณไปขายทรัพย์ที่คุณไม่รู้จริงเนี่ยมันก็ทำให้ลูกค้าสัมผัสได้เหมือนกันนะคะว่าสรุปเนี่ยรู้จริงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าแค่เอาทรัพย์มาขายเฉยๆลูกค้าถามอะไรก็ตอบไม่ได้อะไรแบบเนี้ย นะคะเนาะนี่แหละคือ หนึ่งสิ่งที่สำคัญ นะคะสำหรับ นายหน้าอสังหามือใหม่ที่ คุณ เริ่มต้นนะคะเป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มต้นที่ดีแล้วกันนะคะอ่ะใครเห็น ว่าสิ่งที่ครูเบญแชร์และแบ่งปันแบบนี้มีประโยชน์นะคะให้พิมพ์คำว่า ให้พิมพ์หัวใจมาแล้วกันนะคะ <laughs> ให้พิมพ์หัวใจมาแล้วกันนะคะเนาะ Step ต่อมานะคะก็คือ มือใหม่ ไม่รู้ ว่าอาชีพนี้เหมาะกับตัวเองไหม นะคะ มือใหม่ไม่รู้ว่าอาชีพนี้ เหมาะกับตัวเองไหม ไอ้ตรงเนี้ยนี่แหละนะคะ จะตอบคำถามนี้ได้ก็คือ คุณต้องลงมือทำ นะไม่มีใครมากำหนดโชคชะตาคุณได้หรือว่าไม่มีใครที่จะมาบอกคุณได้ว่าคุณไม่เหมาะกับอาชีพนี้หรอกคุณทำไม่ได้หรอกนะถ้าวันนี้ครูเบนบอกว่าเอ้ยคุณเป็นมือใหม่คุณทำไม่ได้หรอกคุณไม่มีความรู้เลยคุณทำไม่ได้หรอกแล้วถ้าคุณรับความเชื่อนี้ไปคือคุณก็จะทำไม่ได้แบบนี้เหรอ ถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเป็นบอกว่า มันเหมาะกับคุณมากอาชีพเนี้ยทำเลย มาเรียนรู้กับครูเบนแล้วไปทำเลยมันเหมาะกับคุณมากๆอะไรแบบเนี้ยนะ โดยที่คุณก็แบบว่าขัดแย้งกับตัวเองว่าเอ้ย เราไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมคะคุณก็จะคิดว่าถึงแม้ว่าคนอื่นบอกว่าเหมาะกับคุณ คุณก็จะคิดว่ามันไม่เหมาะกับฉันอะนะคะ เคยไหมคะที่แบบว่า มีคนแนะนำอาชีพคือความหวังดีของคนเนี่ยนะคะนะเขาเห็นว่าเราเหมาะกับอาชีพนั้นเหมาะกับอาชีพนี้ลองไปทำอันนั้นสิเหมาะกับมึงนี้นะลองไปขายของดูสิเหมาะกับมึงนี้นะอะไรประมาณเนี้ยเคยไหมคะแต่เรารู้ตัวเราอยู่แล้วว่าแบบ มันไม่ใช่กูอ่ะเข้าใจไหมคะมันไม่ใช่ฉันอ่ะ ถึงแม้ว่าฉันทำได้จริงแต่มันไม่ใช่ฉันอ่ะฉันไม่ชอบทำแบบนั้นคือตัวคุณรู้ตัวคุณอยู่แล้วนะคะฉะนั้นแล้วคำถามที่ ถามว่า อาชีพเนี้ยเหมาะกับคุณไหมคุณต้องอันดับแรกนะสิ่งที่คุณต้อง ช่วยเหลือตัวเองและตอบตัวเองให้ได้คือ1คุณต้องรู้ว่าอาชีพเนี้ย ก่อนที่คุณจะตัดสินว่าไม่เหมาะกับตัวเองเนี่ยนะคะคุณต้อง เรียนรู้ก่อนให้หมดก่อนว่าอาชีพเนี้ยเขาทำกันยังไง step ต่อมาเรียนรู้หมดไม่พอแล้วคุณจะมาตัดสินว่ายากและทำไม่ได้แบบเนี้ยไม่ใช่นะคะเรียนรู้เสร็จคุณต้องไปลงมือทำก่อน ลงมือทำไม่ใช่ลงมือทำแบบว่าลงมือทำเฉยๆแบบว่าฉันแค่อยากจะรู้ว่าแบบลองอ่ะใช้คำว่าลองดูอะไรประมาณเนี้ยนะคะถ้าใช้คำว่าลองดูเนี่ยผลลัพธ์มันก็จะได้แบบที่ลองๆนะคะ แต่ถ้าคุณตั้งเป้าเลยว่าแบบ1เดือนเต็มที่เว้ย2 เดือน3 เดือนแบบ ตั้งเป้าว่าแบบ ภายใน3 เดือนเนี่ยปิดให้ได้1เคส2 เดือนปิดให้ได้1เคส แบบทำแบบหวังผลจริงๆอะค่ะ ทำแบบตั้งใจทำจริงๆอ่ะ แล้วมันทำสุดความสามารถแล้วมันไม่ได้จริงๆอ่ะคือแบบทำทุกช่องทางแล้ว แล้วเรียนรู้วิธีการทำที่คนอื่นเขาทำสำเร็จแล้วด้วยแล้วกูทำไม่ได้อ่ะ แบบนั้นอ่ะคุณค่อยมาบอกกับตัวเอง นะคะว่าคุณทำได้หรือเปล่าคุณต้องลองทำได้ให้มันได้สักเคสนะคะแล้วคุณค่อยมันจะไม่ได้เป็นปัญหาว่าที่ฉันไม่เหมาะกับอาชีพนี้เพราะว่าฉันทำไม่ได้แบบเนี้ยนะคะ คือจะบอกแบบนี้นะคะว่า สิ่งที่ครูเบญให้ได้เนี่ย ก็คือถ้าใครตั้งใจทำอาชีพนี้จริงๆคุณทำได้ สิ่งที่ครูเบญจะบอกได้คือคุณทำได้นะคะเพราะลูกศิษย์ครูเบญเนี่ยรีวิวตรงหน้าเพจที่ทุกคนเห็นนะเป็นมือใหม่แทบจะทั้งหมดนะคะที่แบบ เรียนวันนี้พรุ่งนี้ปิดเคสเช่าได้ภายใน1เดือนปิดเคสเช่าได้ภายใน3เดือน นะคะหลังจาก3เดือนสร้างเงินแสนจากการปล่อยเช่าได้ภายใน1เดือนหลายเคสอีกต่อหลายเคสมากมาย มีทั้งเด็กอายุเป็นน้องปี1แบบเนี้ยปล่อยเช่าได้แบบเนี้ยเข้าใจไหมคะ ถ้า การที่คนอื่นทำได้นะคะแสดงว่าเขารู้เรียนรู้มีความรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้สิ ถูกต้องไหมคะแสดงว่าเขาต้องรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้หน้าที่ของเราเราต้องไปรู้ตรงนั้นมาการที่คุณตัดสินใจทำให้ได้อสังหาแล้วคุณต้องรู้ทุกอย่างว่าเขาทำแบบไหนคุณถึงจะทำให้มันสำเร็จ แต่ การที่รู้ทุกอย่างเนี่ยก็คือการที่เราแบบ เรียนรู้วิธีการนะคะ แต่แบบว่าพอเราเรียนรู้ take course หรือว่าเรียนแบบที่เขาสอนให้เราแบบ process การทำงานทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราก็ไปลงมือทำตามนะคะแต่ถ้าแบบ รู้นิดรู้หน่อยแบบว่าไม่เคยเอาหาความรู้ที่เขาสอนแบบจริงจังหรือว่าที่มันเอามาทำเงินแบบจริงจังอะแล้วเราแบบ ไปลองถูกลองผิดลองถูกเองเรียนรู้เองแล้วไม่รู้ว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดผลลัพธ์อะถูกต้องไหมคะมันมีเยอะแยะมากมายไม่จำเป็นต้องเป็นคอร์สครูเบญนะคะที่แบบว่ามีคนสอนวิธีการในการทำงานแล้วแบบทำให้คุณสำเร็จไวคุณก็ไปหาความรู้ไปเรียนรู้มันซะ นะคะต้องรู้ ให้ถูกที่ให้ถูกทางแล้วไปลงมือทำแล้วมันจะเกิดผลแต่อย่าไปเรียนแต่อย่าไปแบบไปลงมือทำโดยที่เราแบบ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะนะ เพราะว่าความเสี่ยงที่สุดคือความที่ไม่รู้เนี่ยค่ะเราไปลงมือทำเนี่ยนะคะ นอกจากที่แบบ มันจะเกิดความล้มเหลวด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องล้มเหลวด้วยตัวเองนะคะไปเรียนรู้วิธีการล้มเหลวของคนอื่นมานะคะ นอกจากจะต้องมาเสียเวลาลองผิดลองถูกเองแล้วเนี่ยคือเราก็ไม่จำเป็นต้องมาลองผิดลองถูกเองนะคะ ไปเรียนรู้ว่าเขาทำกันยังไงเขามีขั้นตอนแบบไหนเขาต้อง1 2 3 4 5แบบไหนยังไง นะคะ ไปรู้ นะจงรู้ในสิ่งที่ควรรู้ในการทำเงินในการทำอาชีพนี้ อันนี้มันคืออาชีพใหม่นะคะ นะเพราะว่ากว่าที่เบนจะ เข้าใจ process กระบวนการนายหน้าเนี่ยนะคะคือบางครั้งอะ เข้าใจแหละว่ามันต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเอง นะคะแต่ มันจะดีกว่านี้ไหมถ้าวันนี้มันมีประสบการณ์คนอื่นที่เขาเคยทำมาแล้วเนี่ยแล้วเขามาบอกเราเนี่ย นะคะแล้วเราเรียนรู้จากประสบการณ์เขาแล้วเอามาปรับใช้กับเราอะ ทุกคนคิดว่ามันดีกว่าไหมคะ ถ้าดีพิมพ์ว่าดีมานะคะเนาะ การที่เราจะรู้ว่าอาชีพนี้เหมาะกับเราไหมคือ คุณต้อง ลงมือทำจริงจังนะคะแล้วทำให้ได้สักเคสหนึ่งอะปล่อยเช่าให้ได้สักเคสหนึ่งก็ได้แล้วคุณจะตอบตัวเองเองว่า ทำมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ฉันไม่เหมาะว่ะเช่นยกตัวอย่างนะคะอย่างเบนเนี่ยนะคะ การที่ เบนจะบอกว่า เฮ้ย ทรัพย์กรมบังคับคดีเนี่ยมันไม่เหมาะกับฉัน ก็คือ ตอนนั้นเบนทำกรมบังคับคดีนะคะก็คือการหาทรัพย์นะคะการเอาทรัพย์เนี่ย ไปให้นักลงทุนนะคะแล้วก็ให้นักลงทุนเนี่ยมา พานักลงทุนไปประมูลหลายๆอย่างนะคะแล้วก็แม้กระทั่งแบบว่า ประมูลมาได้แล้วก็มีหน้าที่ที่ ต้องขายบ้านหลังนั้นด้วยนะคะเพื่อที่จะเก็งกำไรแล้วก็เอาส่วนต่างตรงนั้นให้นักลงทุนด้วยอะไรแบบนี้คือ process มันเยอะมากนะคะกว่าจะจบ process กว่าจะขายแล้วก็ต้องขายบ้านหลังนั้นออกให้ได้ด้วยนะคะ ต้องขายให้ได้ด้วยคือ process มันเยอะมากอะค่ะแล้วก็กว่าแบบต้องพูดว่า ความสำเร็จมันก็ต้องใช้ความอดทนแล้วกว่าจะสำเร็จกว่าจะ success ในตรงนั้นได้เนี่ยนะคะก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะแต่ก็ทำได้นะคะแต่ก็ทำได้นะคะอ่ะพอทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มาตอบโจทย์เราเองแล้วว่า เรายังจะทำทรัพย์แบบนี้รูปแบบนี้ต่อไหมเราสบายใจกับการที่จะทำทรัพย์แบบนี้ไหมเรายังจะชอบกับการทำทรัพย์แบบนี้ไหมแล้วคำตอบของตัวเองก็คือว่าไม่ทำแล้วนะ ไม่ทำแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังมีช่องทางนายหน้าอสังหาอีกหลายทางที่เรา พึงพอใจในการทำนะบางคนก็เลือกเฉพาะเคสขายนะคะหรือบางคนไม่ชอบขายบางคนก็เลือกเฉพาะเคสเช่าแบบนี้นะคะเพราะว่ามันเหมาะกับเรามากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ การที่คุณจะรู้ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะเนี่ยคุณต้องทำมันให้ได้ก่อนสักเคสหนึ่งแล้วมันถึงจะตอบโจทย์คุณนะคะโอเคไหมอุ้ยจะ 2 ทุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเบนมีสอนอีกคอร์สหนึ่งนะคะอ่ะโอเคแล้วก็จะทำได้จริงไหมยากแค่ไหนอันนี้มา confirm อีกครั้ง นะคะคุณเกรียงไกรสวัสดีค่ะ confirm อีกครั้งนะคะว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะถ้าคุณ คิดว่าและตั้งใจว่าคุณจะทำได้เพราะเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณทำได้คุณจะสรรหาวิธีการนะคะหรือข้อมูลทุกๆอย่างที่มันมา support ให้คุณทำได้เองนะคะเพราะว่ามี คนสอนเยอะแยะมากมายนะคะและ ลูกศิษย์เนี่ยที่มาเรียนกับเบนจะย้ำไม่รู้จะย้ำยังไงนะคะถ้าเขาทำได้อะค่ะมือใหม่อะทำได้ แสดงว่าคุณก็ต้องทำได้นะคะเขารู้อะไรบางอย่างคุณก็ต้องไปรู้สิเขาไปเรียนรู้คอร์สไหนเขาไปเรียนรู้จากใครเขาไปอ่านหนังสือยังไงคุณก็ต้องเสาะแสวงหาว่าต้องรู้เพื่อที่จะทำมันให้ได้อะค่ะถามว่ายากแค่ไหนนะคะต้องบอกไม่โกหกเลยนะคะถ้าเป็นมือใหม่จริงๆอะตอนแรกมันก็ยากมากนะคะสำหรับเบนเนี่ยเพราะว่าอุ้ยมันมีความรู้ที่ต้องให้รู้เยอะมากนะคะเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาเพราะว่ามือใหม่เนาะเข้าวงการนายหน้าอสังหามันดูยิ่งใหญ่มากอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่มันจะดีกว่านี้นะคะถ้าคุณไปเรียนรู้กับประสบการณ์ของคนอื่นที่เขารวมขมวดทุกอย่างไว้ให้คุณ แบบก้อนเดียวแล้วคุณไปเรียนรู้คุณจะได้รู้ process อะ แค่นั้นก็จบแล้วนะคะโอเคไหม โอเค ใครคิดว่าไลฟ์นี้เป็นประโยชน์ของหัวใจมารัวๆแล้วพิมพ์ว่าเป็นประโยชน์มากค่ะอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าถ้าเบนเห็นว่าการที่เบนมาไลฟ์แบบฟรีๆทุกวันหน้าเพจเนี่ยเป็นประโยชน์กับคนที่มาฟังเนี่ยนะคะเบนก็จะ ได้มีกำลังใจและตั้งใจที่จะไลฟ์ต่อไปนะคะเพราะว่าบางทีการที่เรามาไลฟ์เนี่ยแล้วแบบว่าเฮ้ยมันจะมีประโยชน์จริงไหมคือคิดเองว่ามันจะมีประโยชน์แต่แบบเฮ้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผู้ฟังอยากฟังหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจะไลฟ์ต่อดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอจะหยุดก็มีคนแบบมาถามเฮ้ยครูเบนไลฟ์ต่ออะไรประมาณเนี้ยนะคะ เนาะอ่ะโอเคไลฟ์วันนี้แค่นี้นะคะ เป็นประโยชน์มากครับขอบคุณมากค่ะนะคะเนาะอันนี้วันนี้ไลฟ์แค่นี้จบไปแล้วนะคะแต่ว่าจะมีข่าวดีนะคะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เลยมือใหม่มากๆเลยนะคะที่ไม่รู้ว่าอาชีพเนี้ยทำยังไงนะคะไม่รู้ว่าเขาทำกันแบบไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าอาชีพเหมาะกับตัวเองไหมแล้วแบบอยากเรียนรู้แบบภาพรวมก่อนนะคะทำได้จริงไหมคือแบบพูดง่ายๆคืออยากเรียนรู้แบบภาพรวมของการทำนายหน้าอสังหาก่อนแบบเนี้ยเขาทำกันยังไงเพื่อที่จะตอบโจทย์ตัวเองว่า ภาพรวมเป็นแบบนี้นะแล้วแบบฉัน ตั้งใจที่อยากจะทำมันจริงๆใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือรู้ภาพรวมของการทำนายหน้านะคะเนาะคือวันนี้ 7.7 นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษอย่างที่ครูเบนโพสต์หน้าเพจไปแล้วนะคะก็คือโปรโมชั่นคอร์ส990 บาทแค่นั้นเองนะคะทุกคนนะ อันเนี้ย การเรียนรู้อันแรกก็คือไปเรียนรู้ซะนะคะอันนี้คือเป็นคอร์สที่ คือจริงๆอ่ะมันมีมูลค่ามากกว่านี้นะคะแต่ว่าเบนตั้งใจที่จะเอาคอร์สเนี้ยมาให้คนที่เป็นมือใหม่แล้วเขาแบบยังไม่รู้ว่า ตัวเองเหมาะกับอาชีพนี้จริงๆไหมก็แล้วอีกอย่างก็คือยังไม่กล้าที่จะลงทุนในการเรียนรู้ที่คอร์สที่ มันสูงมากกว่านี้แบบนี้นะคะเพราะว่ามีงบน้อยมีทุนจำกัดแบบนี้นะคะก็อยากจะเริ่มต้นก่อนที่แบบว่าอยากจะรู้ภาพรวมแบบนี้คอร์สนี้เหมาะนะคะแต่ถ้าแบบว่าเป็นคอร์สที่คุณอยากจะรู้รายละเอียด detail ขั้นตอนเจาะลึกแบบรู้ลึกรู้จริงแบบขั้นตอนละเอียดอันนั้นอ่ะก็จะเป็นอีกคอร์สที่ราคาหลักพันขึ้นแบบนี้นะคะก็มาถามได้แต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่มือใหม่จริงๆปูพื้นฐานแบบไม่รู้อะไรเลยแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ มาเรียนนะคะมาเรียนเพราะเบนเชื่อเหลือเกินนะคะว่ามีลูกศิษย์ในคอร์สนี้ประมาณเกือบ60กว่าคนแล้วนะคะทุกคน เป็นคอร์สที่เบนตั้งใจที่จะปูพื้นฐานให้กับมือใหม่ ถ้าพูดถึง step ขั้น advance ในการเรียนรู้ก็เหมือนแบบ step อนุบาลอ่ะเพิ่งเข้าอนุบาลอ่ะอยากจะเรียนรู้ว่าทั้งหมดของการทำนายหน้าเป็นแบบไหนแบบนี้นะคะเนาะเฉพาะวันนี้นะคะ 7.7 นะคะเนาะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจคอร์ส99990 มานะคะเดี๋ยวให้ทางทีมงานตอบนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าครูเบนมีสอน2 ทุ่มเลยมา2 นาทีแล้วนะคะวันนี้แค่นี้นะคะหวังว่า สิ่งที่ครูเบนให้จะทำให้หลายๆคนนะคะได้เปิดใจกับอาชีพนายหน้าอสังหาแล้วก็ ให้อาชีพนี้นะคะนำทางในการสู่ความร่ำรวยให้อาชีพนี้นำทางในการที่จะสร้างรายได้เพิ่มเพื่อดูแลตัวเองดูแลครอบครัวนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะเมื่อไหร่ที่คุณกล้าตัดสินใจเมื่อนั้นชีวิตคุณเปลี่ยนนะคะขอแค่ตัดสินใจแค่นั้นค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะเป็นประโยชน์มากค่ะครูเบนอย่าเครียดมากไลฟ์เป็นประโยชน์มากค่ะอ๋อไม่ได้เครียดนะคะคือจริงๆก็อยากให้คุณมาเม้นอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> นะคะก็พูดไปโอเคค่ะวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ